เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปนะเขาเปิด
ถือให้ไหมคะ
เอาเลยลูกเอา เสร็จแล้วนะอ่ะเสร็จแล้วจะได้ไป
วันนี้มามาฟังคำพิพากษาค่ะ
ครับ
จำเลยตรงนั้นเยอะมากเลยคาดว่าท่านมี พร้อมยังไงคะที่จะรับฟัง
ก็ก็มาแล้วไม่พร้อม <laughs> มันจะไม่พร้อมได้ไงฮะ มาแล้ว มาฟังคำพิพากษา สิบสี่ปีก็รอวันนี้แหละ สู้มาสิบสี่ปี รัฐประหารสองครั้งได้มาสิบคดี คดีนี้เป็นคดีสุดท้าย แล้วก็คดีนี้เกิดจากรัฐประหารเมื่อปีสี่เก้าจนกระทั่งรัฐประหารปีห้าเจ็ดมันก็ถึงมาศาลได้ นะฮะ คดีที่มันไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรคดีที่ เอ่อมันมี ผมมั่นใจในในในธรรมคดีมันมีความพิรุธในทุกขั้นตอน นะ พยานรับกันกลางศาลก็มีว่าไม่รู้เรื่องเขาเรียกมาเซ็นชื่อก็ยังมี แล้วไง
อย่างนี้ท่าน
วันนี้ถ้าเกิดเป็นคำผลคำพิพากษาไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้หรอก
ก็ใช้สิทธิ์ต่อไปอะครับก็ใช้สิทธิ์อุทธรณ์มันก็ก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย นะมันจะออก ยังไงก็คันลองของมันมีก็ก็ก็ต่อสู้กันไปตามคันลอง
และจำเลยอื่นที่เป็นจำเลยร่วมที่มีการติดต่อหรือ
ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกันฮะไม่ได้ไม่ไม่ทราบแล้วก็คือไม่ว่ายังไงเอาฝากไว้ถ้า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 อย่างคุณบอกก็ฝากให้ช่วยผลักดันรัฐธรรมนูญ นะครับให้ อยากให้คืนอำนาจให้ประชาชนให้ประชาชนไปเขียนรัฐธรรมนูญของประชาชนเอง บ้านเมืองนี้มันจะได้แบบหมดยุคการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือแล้วก็ หลักนิติธรรมมันจะได้กลับสู่บ้านเมืองนี้ นะสิ่งที่สิ่งที่สู้มาตลอดมันโดนจับโดนอุ้มโดนอะไรกันมาไม่รู้กี่ทีก็สู้กันเรื่องนี้ นะ นั่นแหละอยากให้อยากถ้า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 อยากจะ อยากเห็นนะนะฮะก็คือสู้กันมาจนกระทั่งเมื่อวานก็ไปสภามันก็ สู้กันจนกระทั่งวันนี้ไม่มีโอกาสเพราะต้องมาศาลมันงั้นก็จะไป สู้กันต่อที่สภา
จากที่ดูท่าทีสวเนี่ยเหมือนจะเหมือนจะคัดค้านญัตติการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
นะ คือก็ก็ฝากไปบอกท่านนะครับว่าการคืนอำนาจให้ประชาชนไปเขียนกฎกติกาของประชาชนเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชอบธรรม เพราะอำนาจเป็นของประชาชนถูกไหมครับ ประการที่สองเนี่ยมันไม่ใช่การตีเช็คเปล่าอย่างที่ท่านพยายามจะบอกเพราะว่าประชาชนไปเขียนมาเนี่ยก็ยังต้องเข้ามาที่รัฐสภาถ้าเห็นว่าก็เขียนมาไม่ดีก็ไม่ต้องรับก็ได้นะหรือสุดท้ายก็ต้องไปประชามติประชาชนเป็นคนตัดสินจะไปหวงอะไรนี่อำนาจของประชาชนเขา นะแล้วบางบางท่านก็ไปบอกว่ามันเสียค่าใช้จ่ายบ้านเมืองเกิดความขัดแย้งมีปัญหาเนี่ยมันเศรษฐกิจมันเสียหายเยอะกว่าไอ้เรื่องที่จะไปทำประชามติใช่ไหมเราจะเสียเงินทำประชามติเพื่อให้มันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนทำไมจะทำไม่ได้ มันจะได้ยุติความขัดแย้งแล้วก็การให้ประชาชนไปเขียนน่ะดีที่สุด ถูกไหมครับเพราะถ้าไปแก้เป็นรายประเด็นอย่างที่ท่านบอกก็เถียงกันทุกประเด็นอ่ะสุดท้ายมันไม่ได้แก้หรอก ก็เอาอำนาจให้ประชาชนก็ไปเขียนเขียนมาไงก็ยอมรับกัน ถูกไหมครับ มันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะประชาชนก็มาจากการเลือกตั้ง ถ้าเรายอมรับกระบวนการนี้มันก็จบแล้วจะไปหวงไว้ทำไมอำนาจที่ที่ว่านั้น ผมว่ามันมันมาช่วยกันเอาประเทศออกจากวังวนความขัดแย้งไอ้ไอ้ของผมเนี่ยเจอผมเข้าใจดีเลยว่าเวลาบ้านเมืองมันไม่มีหลักนิติธรรมเป็นยังไง นะ ผมรณรงค์ให้ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกอุ้มถูกเอาไปขังไม่รู้กี่ทีก็สู้กันมันมีคดียัดกันมาไม่รู้ตั้งกี่คดีผมมีทั้งสิบคดีอะนะคดีนี้เป็นคดีสุดท้ายแล้วไม่รู้มันก็จะออกยังไงก็ออกไงก็ก็สู้กันต่อ นะครับมีอะไรอีกไหม นะถ้าถ้าถ้าจะฝากก็ฝากนั่นแหละไปถึงประชาชนว่า อยากให้ประชาชนได้มีรัฐธรรมนูญของประชาชนเองบ้านเมืองมันขัดแย้งมาพอแล้วเสียหายมาพอแล้วก็ หยุดกันได้แล้วนะครับ ถ้าถ้าอยากจะฝากก็ฝากตรงนั้นแล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องกังวลคือก็ใช้สิทธิ์ผมเนี่ยเป็นคนที่สู้ตามกระบวนการแล้วผมไม่เคย ผมเป็นคนที่เผชิญหน้าแล้วไม่เคยหนีเพราะผมเชื่อในสิ่งที่ผมทำ ว่ามันเป็นประโยชน์มันถูกต้องนะฮะคดีนี้ผมที่ไม่กังวลเพราะอะไรฮะเพราะทุกขั้นตอนมันทำถูกต้องหมด ไม่มีเจ้าหน้าที่กระทำความผิดรายงานปปชก็บอกเองว่าทุกอย่างทำถูกต้อง นะครับผมถูกกล่าวหาสามข้อหานะฮะ ข้อหาแรกอ้างว่าออก ที โอ อาร์ ตามใจชอบปปชไต่สวนมาก็บอก ที โอ อาร์ ที่ออกมาเพราะว่าแก้ปัญหาความล่าช้าและออกมาเป็นประโยชน์ อ้างว่าเอาเอาโควต้าไปขายก็บอกว่าปปชบอกทุกคนขอมาได้หมด ข้อหาที่สองอ้างว่าผมออก ที โอ อาร์ ฉบับนี้แล้วทำให้เคหะเสียหายต้องไปซื้อแพงขึ้นปปชก็ไต่สวนเองบอก ไม่ได้ซื้อแพงขึ้น ประชาชนได้ประโยชน์แล้วไม่มีใครได้ประโยชน์เพราะว่าไอ้ราคาที่เพิ่มขึ้นผู้ประกอบการก็ต้องไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์อีกเยอะแยะไม่มีใครได้ประโยชน์แต่เคหะได้ประโยชน์ นี่คือผลไต่สวนคุณไม่รู้ที่ผมโพสต์ไว้อยู่หน้าไหนหน้าไหนมันมีหมดนะฮะ ข้อหาที่สามอ้างว่าผมเรียกรับผลประโยชน์ไปตอบแทนในตรงเนี้ย อัยการก็บอกในคดีมันหาหลักฐานอะไรไม่ได้ว่าผมก็ไปเกี่ยวข้องนี่นี่อัยการนะครับ คุณก็ไปดูที่ผมโพสต์เอกสารมันจะอยู่หน้าไหนหน้าไหนผมอ้างไว้หมดเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะฮะ แล้วคุณจะให้ผมคิดยังไงอะ ทนายที่ทำคดีกับผมก็บอกในชีวิตไม่เคยทำคดีอะไรที่มันมั่นใจขนาดนี้เพราะมันมันนอกจากจะกล่าวหาเราว่าไปทางซ้ายเราไม่ได้ทำแล้วมันยังสิ่งที่เราทำมันยังเป็นประโยชน์อีกแล้วคุณจะให้ผมมีคนถามไม่หนีเหรอมันจะหนีไปไหนอะนะก็ ฝากไว้นะครับ ฝาก รัฐธรรมนูญของประชาชนไปด้วยอ่ะขอบคุณมากครับ